พี่บัวขาวอีกนะครับผม
Happy Birthday ค่ะนะคะสุขสันต์วันเกิด
จาก แม่มารานะครับ 500 คะแนนนะครับ จากผู้ประสงค์ออกนามอีก 500 คะแนน
น้องบ่อพลอยแล้วก็พี่บัวขาวนะคะ สวัสดี FC
นะครับแม่จรวย 500 คะแนนนะครับ
ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องครีม
แม่อ้อ 400คะแนนนะครับแม่พุทธา300 คะแนนนะครับ
Family นะคะ นะ ก็ วันนี้ก็เป็น
พี่นุชนะครับ500 คะแนนแล้วก็พี่เหม่มนะพี่แหม่มนะครับอีก 500คะแนนครับผมโอ้โห
ครอบครัวน้องครีมเนาะมาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องนะคะ นี่ค่ะ
รับไปนะครับวันนี้เป็นวันรับของนะครับพี่บัว
ภาพโดยรอบนะคะ เดี๋ยวไปดู
กับน้องบอพลอยนะครับยินดีด้วยนะครับแล้วก็ก่อนอื่นลืมไม่ได้นะครับกราบขอบคุณนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกคนครับที่เมตตา
เดี๋ยวไปหาลูกสาวก่อนนะคะ
ที่มาร่วมงานนะครับพี่น้องชาวช้างของเราด้วยนะครับมาครอบครัวนะครับแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับที่ดูแล support นะครับครอบครัวของน้องบ่อพลอยมาโดยตลอดนะฮะก็ที่เมตตา นะครับท่านเมตตา support นะฮะนู่นนี่นั่นต่างๆเยอะแยะมากมายครับผมสาธยายไม่หมดกันแน่นอนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่หลายๆท่านนะครับมีความประสงค์
นะคะขอบคุณชุดสวยๆนะคะจาก คุณแม่นะคะจากคุณแม่น้อยนะคะ
เน้นเจาะจงมาโดยตรงนะครับ ระยะทางก็
ขอบคุณค่ะนะคะนุนทาทัพพี
400-500 กิโลบางท่านก็มาจากทางใต้ก็มีนะครับขึ้นเครื่องบินมาร่วมงานโดยตรงนะก็กราบขอบคุณท่านนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกคนนะที่ท่านเมตตา ได้สนับสนุนนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็พระมัยร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ทุกท่านทุกคนนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับผมเจริญรุ่งเรืองนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไป
มาดิ
ครับผมนะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปครับผม
คิมจ๋าตาหวานกันลูก คิม ไหนยังไงคนสวย เฮ้ยเฮ้ยดูสายตานะ
นะครับที่อื่นนะครับน้องนำโชค
ดูเลยว่าเป็นน้องครีมนะคะ
นะครับจะมอบมาลัยให้กับน้อง
นะคะ
นำโชคนะครับน้องนำโชคจะมอบให้น้องบอพลอยนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีครับส่งมอบกันเลยครับผม
ปวดแปะว่ะ
แม่อ้อยนะครับ 5,000 คะแนนครับผมเดี๋ยวจะให้ตัวแทนน้องนำโชคนะครับส่งมอบส่งเข้าไปเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ป้าจุ๋มนอร์เวย์ด้วยนะครับ 5,000 คะแนนด้วยนะครับรับครับผม
ครีมซียาบอนนะ
ป้าพงเนาะป้าพงอีก 1,000 นะครับผมรับไปครับน้องบอพลอย อะไรจะรู้ความขนาดนั้นครับผม
ดาวซ่า
Nang ko nang kasakit ang ninap karmo
ชิมละวะ
ไม่รู้
เดี๋ยว อ๋อ
อยากจ้า
เยอะเลยครับผม
จุ่มเลยต้องไอ้มั่งไอ้จุ่มแล้วจ้าตุ้ม
กินต่อครับผมมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับผม รางวัลโอเคนะฮะขอบคุณครับทุกท่านทุกคน
อ๋อน้องครีมฉลาดนะมากินกล้วยนะคะสุขสันต์วันเกิดนะคะ
นะฮะ ของวัดพิยอดด้วยเนาะ แม่ใหญ่บ้านม่วงนะครับ
กินอย่างเดียวบ้านนี้ไม่สนใจนะกินอย่างเดียวนะคะพี่ครีม
3,000 คะแนนนะครับมอบให้ น้องบอพลอยนะจ๊ะโอเคครับพร้อมให้เชิญได้เลยครับผมน้องบอพลอยรับต่อครับลูก
พี่ครีมกินอย่างเดียวนะคะไม่สนใจ
รับเลยวันนี้สุขทั้งผู้ให้สุขทั้งผู้รับเลยอากาศก็วันนี้ดีครับวันนี้
แต่ก็ดีใจกับน้องนะคะเนาะดีใจกับน้องบอพลอยนะคะ
ไม่ร้อนนะฮะ ไม่ร้อน
Happy Birthday นะคะนี่บรรยากาศนะคะ
บอพลอยลูก เดี๋ยวได้กินแน่นอนได้กินทั้งวันแหละ
โดยรวมนะคะ อันนู้นก็คุณพ่อโดโดอยู่คู่กับสาวนะคะออกงานคู่กับสาว
กินซอสแจ้งกับว่าเหมือนอย่างหลายโพด
นะ นี่ค่ะช้างเยอะมากนะคะ
นี่แหละครับช้างแสดงของเราอยู่ด้วยกันก็จะเชื่อกันแบบนี้นะฮะ
ก็มีของกินของทานนะคะ ไม่ขาดมือไม่ขาดปากนะคะขอบคุณ
จะเชื่อกันจะน่ารักกันแบบนี้นะหอมแก้มกันอยู่นั่นแหละ
มากๆเลยนะคะ ที่
เอ๊
ให้เกียรติรับเชิญนะคะ
จะจุ๊บจุ๊บกันอยู่นะหนุ่มหล่อกับสาวสวยวันนี้นะครับพบเจอกันนะครับ
วันเกิดน้องพลอยอลังการมากนะคะแม่ซี
มีการส่งกันด้วยนะครับจุ๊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 บรักนะ
อลังการมากๆนะคะ
รักกันโอ้ยนะกินต่อเลยบัวพลอยกินต่อเลยลูก
นี่ค่ะทางนู้นนะคะ ก็ ทางนี้เลยนะคะ
บรรยากาศที่น่ารักมากนะครับผมู
ป ด
นะโอ้โห
อลังการยืดยาวมาก
ขอบคุณมากเลยวันนี้นะขอบคุณพี่น้องชาวช้างทุกท่านนะฮะมาร่วมกิจกรรมนะฮะ ทั้งหมดก็100 กว่าเชือกนะครับผมนะฮะ101 เชือก102 เชือกกับ
นี่
นวลจันทร์
ค่ะ
ต่อไปนะครับผมนะครับมอบ เอกฉันท์นะครับผู้ชนะเลิศก็จะนะครับให้แม่ FC นะครับ ท่านชมทางไลฟ์อยู่หรือหน้างานนี้เลยนะครับให้ท่านพินิจพิจารณานะครับว่าเชือกไหนนะครับเหมาะสมสมควร นะครับก็จะแย้งกับสายตาของพี่น้องหรือเปล่านะจะแย้งของกับสายตาของแม่ๆหรือเปล่า
โอ้พี่สตังสุดหล่อนะ
นะครับรางวัลชนะเลิศนะครับประกวดชุดสวยงามนะครับ
มาในโทนทหาร ยิงก่อนสอนนึง
ทางน้องอรไทยครับ
น้องครีมสู้สู้ไหวไหมลูกสู้สู้ก่อนยังไงสู้ไง
มาแล้วครับอรไทยนะ
สู้ค่ะขอให้ได้ประกวดนะคะแม่สีขานะคะ
นี่ เป็นช้างที่มากความสามารถนะครับลีลาการแสดงก็
ขอให้ได้ประกวดนะคะ เราเน้นความสุขสนุกสนานนะแม่สี
ถือว่าต้นๆเหมือนกันนะครับชื่อนี้
ไปดึงหาไปเจียงตูเนื้อกี่ไออูดเบื่อขยั่ง
นะครับสังกัดอยู่ในนะครับ โครงการพุทธจักรจังหวัดสุรินทร์ครับผมนะครับส่งเข้าประกวดครับ
นี่ค่ะน้องครีมนะคะครีมสู้นะคะสู้ๆขอได้ประกวดนะ
ในชุด น้องครีมนี่จะได้เรื่องลีลาท่าเต้นนะครับผม เจอเพลงไม่ได้โชว์เต็มสเต็ปเลยนะครับ
มาแล้วนะคะนางงามของครอบครัวแม่ควานนะคะ
นี่นะครับผม
ขอให้ได้ ชมนะขอให้ได้เต้นเลยเต้นเซ
ทางน้องครีมมาแล้วนี่ยังไม่มีสาวเลยขนาดนี้นะครับผม นะ
นะ
ครับผมทางน้องครีมนะครับเตรียมที่ฮะเดินวนขวาออกไปโน่น
เต้นแล้วตาหวานด้วยป้าตาหวานด้วย
ต่อไปนะ งามเลยนะครับ โอ้ยผมเป็นคณะกรรมการเนี่ยผมปวดหัวเลยพี่น้อง
ครีมตาหวานหน่อยครีมตาหวานหน่อยลูกตาหวานให้แม่ซีหน่อย
ทักที่ให้เชียร์ไหนก็ อีหลี อยากที่ให้หมดแล้วเนาะ
นะคะปิงปิ
แต่กติกาก็คือกติกาครับผมนะครับชุดสวยกันทุกเชือกครับผม
งนี่นะคะ
ต่อไปนะครับจะเป็นเชือกสุดท้ายนะครับที่แจ้งชื่อมานะครับชุดสวยงามเข้าประกวดนะครับพังอุ้มบุญครับ
หนุ่มรอนะคะหนุ่มรอ พี่บัวนะคะหนุ่มรอนะคะ เฮ้ย
พังอุ้มบุญ อุ้มบุญมาก่อนครับอุ้มบุญ มาแล้วครับผมนี่แหละครับความผูกพันช้างกับน้องหมา ผมเชื่อว่าหลายๆท่านปวดหัวแน่นอน นะครับจากสีไฮเชือกใดครับสวยงามกันทุกเชือกเลย แต่นะครับกติกานะครับก็คือกติกาในการเข้าประกวดนะครับมี1 2 3นะครับถึงจะเข้าประกวด เพลงอะไรก็ได้ลูกเปิดมา รถแห่นั่นแหละไม่มีลิขสิทธิ์ ไปติดลิขสิทธิ์เขา
แย่งกันนะแย่งกัน
โดน
เอาเลยกินเลยกินเลย
แห่ได้
ตัวใหญ่คัก เออ
<laughs> มาทางนี้ก่อน เราจะนะครับแจกซองให้ ช้างแต่ละเชือกเลยหรือเปล่า แล้วก็ช้างที่ประกวดเมื่อกี้รอก่อนนะครับผมตอนนี้แม่ๆกำลังไมเกรนขึ้นครับปวดหัวอยู่ ขอโทษใจด้วย แม่ว่าขออนุญาตกระทืบหัวหน่อยเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวมีได้ลุ้นแน่นอนนะครับผมอยู่ในสายตาผมก็ <laughs> พูดไปก่อน สวยสวยสวยทุกเชือกสวยทุกเชือก ขอเวลาให้แม่แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแม่ควานนะครับขนมจีนอยู่ในด้านหลังรถเด้อแล้วก็ซอง
ไหมคะน้องพลอย
รับซองก่อนแล้วก็ลุ้นรางวัลถ้าเชือกไหนรีบไปที่อื่นไปรีบไปกลับไปรีบกลับไปที่บ้านนะครับเดี๋ยวเราลุ้นรางวัลพิเศษด้วยนะครับผม
ขอพี่ครีมหน่อยเด้อนะคะเต็มคอเลยนะคะ เต็มคอเลยนะคะพี่บัวขาวก็ใช่ย่อยนะคะ
นะครับมีรางวัลพิเศษอยู่ในซองอีกนะครับ
Happy Birthday นะคะ มี FC เยอะๆปังๆเฮงๆตลอดไปนะคะ นะ นิ่งมากนะ ขอหน่อยลุงพาขอหน่อย โอ้โหลุงพาหนักคอนะวันนี้ นี่ค่ะ เบื้องหลังนะแม่ซีขาดูค่ะ ยูทูบเบอร์เยอะจริงๆนะ นะ อลังการงานช้างเลยนะแม่ซีขานะอลังการงานวันเกิดนะดีใจด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ได้มาร่วมงานเนาะในงานเกิดครั้งนี้ด้วยนะคะแม่พี่คิมของเราก็ได้มีชุดสวยๆใส่นะคะขอบคุณคุณแม่น้อยนะขอบคุณคุณแม่ FC นะคะขอบคุณคุณแม่นงนะคะขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ
นับมาเมื่อกี้นี่ครับนับมาสดๆร้อนๆครับส่งมอบให้นะครับเจ้าของวันเกิดนะครับผมน้องบัวพลอยโอ้ สุดยอดนะครับขอบคุณนะครับผม แจ้งเมื่อกี้นี่เองนะครับผมนะครับน้องดาวมงคลนะครับ
เรียกว่างานแฟนตาซีช้างได้เลยนะแม่จี
ชุดสีส้มกับชุดน้องครีมนี่ตัดร้านเดียวกันไหมครับ
ไม่แน่ใจค่ะพอดี FC ตัดให้ค่ะ
อ๋อ
<laughs> เลยไม่น่าอาจจะใช่ไหมคะอาจจะใช่
ร้านเดียวกัน
FC ตัดให้นะเลยไม่แน่ใจ
ร้านเดียวกับน้องบ่อพลอย
ค่ะใช่ค่ะ
คิดว่า น่าจะร้านเดียวกันกับน้องบ่อ
โอเคอย่างนี้พี่น้องนะครับเวลาเราจะรับคะแนนเรามีจุดนะครับจุดเดียวนะครับเราเดินออกไปทางทิศตะวันตกนะครับไปรอรับอยู่นู่นเลยนะ
คิมกินอย่างเดียวเลยนะแม่จี ได้ไม่ได้หนูขอได้กินอย่างเดียวนะคะหนูดีใจที่ไม่ได้ออกงานนะคะ ดีใจนะคะพี่คิมบอกว่าดีใจมากๆที่ได้ออกงานนะคะ
มีรางวัลที่หนึ่งก็จะจับคู่ที่สองจับคู่ที่สามจับคู่เลยนะครับแต่จะเป็นชื่อไหนได้แจ้ง นะฮะเดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะครับ รางวัลที่หนึ่งนี่ก็
โอเค
รางวัลที่หนึ่งนี่ได้เกริ่นไปเลยนะครับก็
วันนี้ได้ใส่ชุดสวยถ่ายคู่กับ แฟนๆนะคะที่มาร่วมงานนะคะน้องวันเกิดน้องบอบรอยนะคะ
นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวทางทิศตะวันตกได้มีตัวแทนนะครับแม่ควานของเขาแจกนะครับ
พี่ครีมของเรานะคะกับ พี่อรไทยนะคะ ครีมเป็นน้องไหมคะ
รางวัลน้ำใจให้นะครับ
ครีม 6 ปี
มีซองรางวัลน้ำใจให้ด้วย
อ๋อโอเค ค่ะนะ
นะครับมีขนมจีนน้ำยามีก๋วยเตี๋ยวมีจัดเป็นชุดเป็นชุดให้พี่น้องช้างนะครับได้ทานกันนะครับผม
อ๋อ อุ้ย พี่ครีมสูงแต่ว่าไม่อ้วนนะแม่ซี
มีคะแนนให้ด้วยแล้วก็มีขนมจีนน้ำยาให้ได้ทานกันด้วยนะครับ
นะนะ
ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมด้วยปลอดภัยนึง ครับ นี่วิทยาจริงกันลอยเลยเนาะโอ้
เขาอยู่ในใจคุณพ่อคุณแม่ซีก็ดีใจแล้วค่ะ
ถือว่าจัดงานได้ ยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะครับวันเกิดช้างมีช้างร่วมเป็นร้อย
<laughs> ใช่นะ อยู่ในดวงใจของคุณพ่อคุณแม่ซีก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ
ไม่ธรรมดานะฮะ ธรรมดา วันนี้มีนักเที่ยวมาขอถ่ายรูปด้วย
โอ้ยกอดคู่เลยค่ะ
ชุดก็ใส่มาแล้วก็ช้างแสดงของเราก็ใส่ชุดแสดงแบบนี้แหละนะครับให้นักเที่ยวที่มา
เย้ น้องครีมนะคะกับ คุณพี่อรไทยคนสวยนะ
เที่ยวชมนะครับส่วนภาคอีสานของเราได้ถ่ายรูปนะครับสวยๆประทับใจเนาะ
พี่บัวของเราก็ยืนเท่ๆอยู่นะแม่สิค่ะ พี่บัวยืนเท่ๆอยู่กับ
นะครับเพราะชุดแบบนี้ไม่ได้มาทุกวันนะครับแต่มาในวันพิเศษเท่านั้นนะครับ
พ่อหัวนะควานหัว
เป็นงานพิเศษเท่านั้นนะครับสวยๆงามเอาอย่างนั้นดีกว่าเนาะ นะครับเดี๋ยวช้างจะกลับแม่ก็ส่งนะครับพ่อควานก็ส่งตัวแทนแม่ควานรอรับซอง สตางค์นั่นแหละซองคะแนนนั่นแหละนะครับเดี๋ยวก็ให้พ่อควานขี่ช้างกลับไปพักเอาอย่างนั้นดีกว่า ถ้าเช่นไหนแม่ควานไม่ได้มาด้วยก็รอลุ้นรางวัลพิเศษได้นะครับผมนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายกิจกรรมนะครับเดี๋ยวแจ้ง นะครับให้ทราบ
รับติ๊บรับติ๊บนะรับติ๊บ
แม่ควานพ่อควานนะครับน้องปอพลอยแจ้งรางวัลได้หรือยังครับ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ใน
ขอบคุณค่ะเลยคิมขอบคุณค่ะสวยๆ
แล้ว
คิมขอบคุณค่ะก่อนเร็ว
นะครับเป็นเอกฉันท์แน่นอนนะครับเดี๋ยวแม่ก็ไป
ขอบคุณค่ะ
นะครับ พี่น้องช้างแสดงครับ มาใครจะถึงได้ช้างแสดงเราไปรับของก่อนเลยแล้วก็รางวัลพิเศษก็รอลุ้นเอาถ้ามีก็วิ่งมาที่แป๊บหนึ่ง
อ๋อ
มี
ช้างแสดงด้วย
ด้วยนะครับเดี๋ยว เขาจะมี การเขียนเอกสารมีอะไรนะครับมีลายเซ็นรายชื่ออยู่นั่นแหละถ้าไปปลอมแปลงไม่ได้แน่นอนนะครับรางวัลพิเศษ เพราะเรายังไม่บอกด้วยเป็นอะไรยังไม่รู้ถามก็ยังไม่บอกครับแต่ไม่ เอาไปรับก่อนเลยครับโอ้เดี๋ยวเหยียบอาหารอร่อยอร่อยครับบอกพลอยลูก เอนะพี่อ้อย USA นะครับป้าหมูนะครับแม่มนสุชานะครับแม่นงนะครับจากกรุงเทพพี่จริงจังแม่ชมอย ยายน้องต้นคูณนะครับป้าสุนะครับแม่ มารานะครับแม่จรวยนะครับแม่อ้อยแม่พุทธา นะครับพี่นุชแล้วก็พี่แหม่มแล้วก็และอีกหลายๆท่านนะครับบางท่านก็ไม่ประสงค์ออกนาม นะท่านก็มอบคะแนนให้กับน้องช้างนะครับในร่วมกิจกรรมวันนี้ก็กล่าวขอบคุณนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกคนเลยนะ
ลุงค้าตามซอย
ท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้และท่านที่กำลัง
งานเลี้ยงก็เริ่มเลิกรากันแล้วนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพนะคะอิ่มทั้งคนอิ่มทั้งช้างเลยนะงานนี้ อิ่มทั้งควานอิ่มทั้งช้างนะ
ก็ประมาณ 22 บาท รางวัลพิเศษนะ หลายวันกินโต๊ะ มัน นะครับ
เริ่มกระจายตัวกันแล้วนะแม่ซีค่ะ
ขอบคุณนะตอนนี้คุณพ่อ นะครับตอนนี้ท่านกำลังมอบคะแนนให้อยู่นะครับผม
เริ่มกระจายตัวกันแล้วนะคะ
โอ้ขอบคุณนะฮะ
งานนี้บ้านน้องครีมนะแม่ซีทั้งกินทั้งห่อนะคะแม่แก่นเอารถมานะคะเดี๋ยวจะขนหญ้าตรงนี้นะกลับไปให้ครอบครัวไว้ทานด้วยนะเจลินกับน้องอยู่ที่บ้านนะคะคุณแม่ดูแลอยู่นะแม่ซีค่ะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะงานเลี้ยงเลิกปุ๊บฝนลงเม็ดทันทีถือว่าเป็นงานเลี้ยงที่ประสบความสำเร็จนะคะ
เหมือนกับว่าจะมีอยากจะมีกิจกรรมเสริมอยู่นะครับแต่
HBD น้องนะคะบ่อพลอยแล้วก็
เนื่องด้วยเวลานะครับผมเวลาก็จำกัดด้วยนะครับ
พี่บัวขาวนะคะ แม่ แล้วก็ได้ทั้งกลิ่นนะคะได้ทั้งห่อนะคะ ขอบคุณ FC น้องบ่อพลอยนะคะพี่บัวขาว HBD นะคะ อิ่มทั้งช้างอิ่มทั้งควานนะคะ FC ป๊าดแม่สิ แม่ค้าก็สวยนะคะ แนะนำโดยทีมงานน้องบัวโฮมสเตย์